ให้ไปซอยจุ๊ต้องเป็นแนวนี้เนาะพี่เนาะ
อ๋อจะเป็นเนื้อขา
เนื้อขานะครับ
เนื้อขาเนื้อขาขาหลังมันเลยครับ เนื้อสัน ยังไม่ได้ไปบดไทยนะครับ
นี่ครับไอ้มันเร่งรีบตอนนี้ อันนี้เนื้อเอออันนี้ไม่เป็นเนื้อนี่
เครื่องในครับผม
อันนี้เครื่องในมันครับ
แมน
นี่ตับ นี่ หัวใจมันนะครับแล้วก็ สามสิบกีบนะครับอันนี้ อยู่นี่เขาขายโลเท่าไหร่นี่
อ๋ออยู่หน้าร้านผมมาขายสองร้อย
อ๋ออยู่หน้าร้านสองร้อยแปดสิบนะครับ นี่ครับ
ถือว่าแพงครับที่นี่
บ่แพงครับกับประมาณนี้แหละครับเนื้อเนื้องามปะนี่ นี่นะครับ อ่านะครับวันนี้เอามาที่ ตลาดเช้าบัวใหญ่นะครับอยู่ทางทาง วัดประชานรมิตรนะครับ ที่นี่นะครับวันนี้ผมนัดกันไว้ครับพี่ดาวุฒนะครับ มาเบิ่งสินงัวนะครับอ่าวันนี้นะครับร้านมันยุ่งหยงเลยครับวันนี้ ก็คิดว่าตอนเช้าปานนี้สิยุ่งกันแบบขนาดนี้นะครับ โอเคนะครับ
เนื้อลาบเนื้อลาบ
อันนี้นะครับอันนี้พี่ดาวุฒเด้อครับ นี่ที่นี่มาเบิ่ง สินง่วงเพิ่นนะครับงามๆนะครับสีสดๆโอ้ดูยุ่งนะครับพี่เนาะ
ครับผม
โอ้คึกคักกันเช้าเลย
ครับ
นะครับ
ช่วงนี้ขายดีครับ
ขายดี อ๋อแสดงว่ามันก็เริ่มตึงกันแบบมาตั้งแต่ เอามาจากเขียงเลยมั้งครับตอนนี้
กับช่วงตีสามครับ
ตอนตีสามนี่เริ่มคนเริ่มมาหลายเติบเลยมั้งครับ
ครับผม
นี่นะครับพี่น้องครับโอ้บรรยากาศแบบ ตลาดคนคึกคักแต่เช้าเลยป้าผมก็คือว่าแบบ ส่วนมากสิแบบเป็นพวกแม่ค้าที่มันใส่รถเนามาแบบ หรือว่า
มันก็อันนี้มัน จังไดล่ะมันก็คล้ายๆมันจะมีหลายตลาด
ครับผม นี่นะครับ นี่อันนี้สิ้น
ต้มเนื้อลาบโลนึงแล้วก็ โลนึง
อันนี้น่าจะเป็นพวกเนื้อลาบนะครับพี่น้องเห็นไหมสิ้นคนงามดีอู้แดง
เนื้อลาบ
เป็นตะลาบแซ่บแล้วก็ ไปได้สมตอนดีดีครับ ให้ไปซอยจุ๊ต้องเป็นแนวนี้เนาะพี่เนาะ
อ๋อจะเป็นเนื้อขา
เนื้อขานะครับ
เนื้อขาเนื้อขาขาหลังมันเลยครับ เนื้อสัน
ครับผมอ่า นี่ครับพี่น้อง ผมบ่ค่อยอยากรบกวนได้เพิ่นวันไหนนะครับเพิ่น เพิ่นยงนะครับอันนี้อันนี้
ลายน่องลายแบบนั้น
อันนี้ไหนเป็นขาไล่นะครับนี่พี่น้อง
น่องลาย
ว่าโอ้สุดยอดเลย
เอาไปตุ๋นเอาไปทำอะไรได้หลายอย่าง
ครับเอาไปตุนเอาไปนั่นนะครับมา ที่ครับเห็นว่าขาไล่บนหอยไว้เป็น เป็นเส้นเป็นเส้นสิเลยนะครับ อันนี้ไหนเป็นเนื้อสันมัน โอ้สุดยอดเลย
ต้มบดก็เตรียมได้กี่โลแล้ว ได้ห้า ยังไม่ได้ไปบดไทยนะครับ
นี่ครับไอ้มันเร่งรีบตอนนี้ อันนี้เนื้อเอออันนี้ไม่เป็นเนื้อนี่
เครื่องในครับผม
อันนี้เครื่องในมันครับ
แมน
นี่ตับ นี่ หัวใจมันนะครับแล้วก็ สามสิบกีบนะครับอันนี้ อันนี้สามสิบกีบนะครับ ของพวกนี้ก็เนื้อเศษเนาะตอนนี้เพิ่นก็อ้ายเพิ่นก็แต่งเนื้อไปเรื่อยๆเลยครับ ตรงนั้นนี่มันอ๋อนั่นเนื้อเนื้อส่วนใดอ่ะที่กำลังเฮ็ดอยู่
อ๋อนี่เป็นพวกเนื้อบางลืบขายเอาพังผืดเอาพวกนี้ออกนะครับ
อ๋อมันกำลังเอาพังผืดนะครับ
ครับผมเป็นพวกจอกคอมัน
อ๋อสองข้อเนาะ
ครับผมพวกเนื้อบางเขาเรียกพวกเนื้อบางพวกนี้
อืม
ลืบออก
นี่นะครับอยู่นี่เขาขายโลเท่าไหร่เนี่ย
อ๋ออยู่หน้าร้านผมมาขายสองร้อย
อ๋ออยู่หน้าร้านสองร้อยแปดสิบนะครับนี่ครับ
นี่คือของแพงอยู่นี่
บ่แพงครับกับประมาณนี้แหละครับเนื้อเนื้องามปะนี่นี่นะครับขออนุญาตจับเบิ่งเด้อเนี่ยโอ้แดงจะวายกำลังดีเลยพี่น้องอืมสดๆใหม่ๆเลยแหละมาจากเขียงเลยเฮ็ดเมื่อคืนเนี่ยนะครับอันนี้
ครับผมหาทุ่มครับ
ประมาณห้าทุ่มนะครับ
ครับผม
นี่ครับเอาเหรอเวลาได้นอนนี่นอนจำจะม่วงบ่ได้นี่
สี่โมงประมาณสี่โมงเช้า
สี่โมงเช้าจังได้นอน
ครับ
แล้วก็ตื่น
ก็ ก็จะเห็นแหงแล้วครับสี่โมงเช้าแล้วครับ
เนี่ยเนาะอาชีพคน
ครับ
เฮ็ดเนื้องัว
นี่ ก็ดีว่าตากแดดยามเย็นอยู่
อืม
อยู่ไปเลย
ครับอ้ายโอ้สิ้นมัน
ชีวิตคนกลางคืน
ครับนี่ครับอันนี้เนี่ยเริ่มขายไปหลายแล้วมาเนี่ย
อ๋อกับมื้อนี้ก็เฮ็ดมาสองตัวครับเหลือส่ำนี้แหละครับ
โอ้สองโตเหลือแค่นี้
ครับผม
อ๋อเป็นได้พี่น้องแต่ว่าเร็วครั้งเลยนะครับนี่สองโต
อ่าแม่ลูกมันมื้อนี้แม่กับลูก
อ่ะ อ๋อแม่กับลูกอ๋ออันนี้เนื้อตัวลูกบ่ครับ
แม่นครับ
อ๋อนี่เนื้อ
งัวบ้านเรานี่แหละครับ
มาบานนะครับอันนี้เนื้อแม่มันนะครับสีแดงนะครับนี่สดๆใหม่ๆเลยสุดยอดเลยนะครับโลสองร้อยแปดสิบพี่น้องนะครับอยู่ตลาดเช้าบัวใหญ่เด้อ
เนื้อเศษก็ร้อยเจ็ดสิบพวกนั้นน่ะเนื้อเศษแบบนั้นมันจะร้อยเจ็ดสิบนั่นน่องลายโลสองร้อย
เนื้อเศษร้อยเจ็ดสิบ
ครับผมแบบนั้นนะครับ
แล้วก็น้อง
ถ้าน่องลายน่องลายแบบนั้นน่องลายแบบนี้
อ่า
อันนี้เขาเรียกว่าน่องลาย
น้องไลโลละสองร้อย
ครับผม
ครับผมนะเด้อผู้ใดผู้ใดสายตุนสายอันนี้ยังก็ต้องแบบจิ้มจุ่มบางทีบ่อย
แม่นครับแม่น
ครับสายจิ้มจุ่มเนี่ยมาเลยนะครับโลละสองร้อยนะครับไอ้ตัวตัวน้องไล่นึงสินะครับแต่ว่าหมูเนื้อลาบเนื้อดีเพิ่นเนี่ยอันนี้สองร้อยแปดสิบนะครับไม่แก่ผมก็ถือว่าเรทราคานี่แหละครับก็พอดี
ครับ ถ้าเอาหลายก็จะลดให้
ครับผมนี่นะครับสุดยอดเลยนะครับอื นี่นะครับ สิสังเกตว่าในช่วงผมถ่ายนะครับพี่เพิ่นก็เร่งทำงานนะครับมันยุ่งนะครับ
รับไปวิ่งก่อน
นี่ครับคึกคักกันแต่เช้าอีหลีนะครับ อ้ายเพิ่นบอกมันเริ่มตึงตั้งแต่เริ่มเฮ็ดงานตั้งแต่ห้าทุ่มครับยาวมา นี่เลยแล้วก็นอนอีกเที่ยหนึ่งตอน สี่โมงเช้าครับนี่นะครับชีวิต คนตลาดผมบอกเลย เมื่อยเลยครับ ก็ได้เงินคนอ้ายเราบอกนะครับ นี่แหละครับอาชีพธุรกิจส่วนตัวมันจั่งซี้แหละมันบ่แม่น ธรรมดาเด้อ เมื่อยเติบครับผม เข้าใจกันดีครับ <laughs> แนวนี้ นะครับเอา ที่นี่นะครับผมจะ สั่งส่วนที่ผมต้องการแล้วกันครับ อ้ายผมเอา ผมเอาไอ้พอส่วนนี้แล้ว เอา
จะเอาไปทำอะไร
เอาไปว่าจะเอาไปไปเอาไป ตากแดดนี่แหละ
อ๋อไปตากแดดเหรอ
ผมเดี๋ยวผมไปคั้นส้มน้ำ
อ๋อทำสูบน้ำอ๋อพอดีพอดีก็เลยบ่มีเอ็นดี
ครับเอาแบบว่าไม่เย็นนะ เอาเอาจากเอาจากเครื่องโลครับ นะครับ
เอาไปตากแดดพร้อมเนาะ
ครับผม เอาเครื่องโลพอ
เดี๋ยวผมให้ไปโลนึงเลย เดี๋ยวผมให้โลนึง ปาดให้เลย แถมให้
นี่นะครับ
ก็อยากปล่อยซอยจุนะครับ
ก็ แล้วแต่ครับใส่ใส่ได้กัน นี่นะครับจังใดก็ ฝากร้านในดาวุฒน้ำนะครับอยู่ตลาดเช้าบัวใหญ่นะครับผู้ใดสนใจนะครับ เบอร์โทรเท่าไหร่ได้
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสองครับผม
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง
หนึ่งเจ็ดเจ็ดสองนะครับพี่ดาวุฒนะครับแล้วก็เดี๋ยวบุ้งยุเสือแล้วก็ได้
ครับ
แล้วก็เบอร์ศูนย์แปดศูนย์นะครับ เจ็ดสองเจ็ดสี่หนึ่งสี่สี่นะครับพี่แป้งนะครับโทรมาหาใครก็ได้นะครับในสองเบอร์นี้นะครับ โอเคครับโอ้วันนี้ได้ ได้เนื้อไปกินแล้วครับวันนี้
ขายดีครับผม
ครับผมขายดีครับมันมันยุ่งเลยครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องนะครับจังใดก็ฝากมาติดตามนะครับมาสั่งซื้อเนื้อพี่ดาวุฒนะครับไม่ไม่สดๆทุกวันนะครับเห็นว่านี่สีจังสิล่ะ นะครับอ่าโอเคครับผม อันนี้เป็นแผนที่ไปบ้านไอ้ไปร้านของเพิ่นนะครับเด้อนะครับร้านของพี่ดาวุฒนะครับอ่าทุกคนพิมพ์คำว่าตลาดเทศบาลหนึ่งนะครับได้เลยนะครับอ่า นะครับมันสิอยู่นั่นแหละครับ ข้างๆนะครับอะไรนี่เบียบห้องเย็นผักสดกับ เอ่อฮกกี่สาขาบัวใหญ่นี่นะครับอ่าถ้าเจอแบบนี้ก็คือแมนเลยนะครับอ่าโอเคครับผมคนตามเหนือเด้อครับเด้อตลาดสดเทศบาลหนึ่งนี่แหละไปฮอดโลดนะครับสิพ่อร้านพี่ดาวุฒ อยู่ในหันล่ะครับโอเคครับผมอย่าลืมไปอุดหนุนพี่เพิ่นนะครับ